បានពី
สาธุ
ពីរដងហើយក្លីងមកលាងស្រូវឲ្យស្អាត
กว่าจะแห้งเนาะ
ก็จะให้
เออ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 พระมุนเลยเนาะ พระเต้าโจ มันทุ่นบ่ละบัง หนักกระบอก
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมสมิจตุสัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวาจาตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีทายุโกภวะภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ จุงกะจิละอาสุขสบาย อยู่เวกแห่งเจริญ มีแต่ประมีแต่เมียเลยอวน สาธุสาธุ
เจอ ไหลนองทองไหลมา
เงินไหลนองทองไหลมาเข้าสู่ หน้าบ้านยายอ้วนเงี้ยบ่ นี่ก่อนปลดทองแล้ว ใส่บาตรเสร็จก็ มาล้างถ้วย
ถ้วยปาร์ตี้เมื่อคืน
ล้าง ล้างจาน
อยู่ในห้องครัวเยอะแยะ
ข้างหน้าต้นอะไรครับ
ต้นเตยได้ตัดเอาไปส่งเขาบ้าง
ส่งที่ไหนแล้ว
แต่มันสวยมันส่งอาณาเสก
เขาเอาใบเตยไปทำอะไร
ขาย
อ๋อดีตัว โอ้แต่บางคนเขาเอาไป ไอ้ต้มน้ำร้อนชงกาแฟเนาะ
โอ้ก็กินว่า ต้มกิน ก็ไม่เยอะ
หอมดี อร่อยด้วย เคยเพอะนะ
อืม
แบบเคยเพอะนี่บ้านเลย เออโน่โทษ
เฮ้ยแกะแยะเลย ปาร์ตี้ทั้งทีก็มีแต่ โอ้ย
<laughs> นี่ตอนนั้นนะตอน
อืม
เจียทหารนู้นมา นี่ยังสนอเต้
อืม
เรียกอะไร จอปุ๊ตุตุเจ้า
เออ
โอ้ยเลี้ยงนะ
ต้นเตยสวยมากเลยให้มันลามไปให้มันลามไปเรื่อยให้มันลามไปมันลามเองปลูกนิดเดียวเองแต่ก่อน
อืม อืม
ปลูกตรงนี้สองสามต้น มันลามไป
เจียเตอ ตามธรรมชาติเมื่อกี้
จากธรรมชาติ
ดีแล้ว
ก็ไปเรื่อยๆ ขายที่นู่นก็ได้เงินแล้ว อันนี้ทำลามไปก่อนไป
อืม
ได้เยอะ
อืม
เอาไปทำดอกไม้ไง
อืม ยีจะเถิง
เธอ ก็ไปดับดอกไม้ขายเด็กประดับบัวประดับนี่นะ
อ๋อ อืมอืม
ไปส่งผู้ใหญ่
เคยแม่เออแต่แม่
ไปส่งผู้ใหญ่
นึกเคยแม่เออแต่
ผู้ใหญ่บ้านอะเสก
แม่เออโดแม่เออเนาะ แม่ยกแม่เออแต่ ก็ชอบ เอาใบเตยนี่มัน
ทำดอกไม้ได้
ดอกไม้
อืมทำ
หอมๆแล้วถวายพระ
เออทำเป็นไหนดอกกุหลาบ
อืม ก็ชอบจะต้องจัดก็ชอบพี่น้องเนาะ
อืม อืม ปั๊มปิดอันนี้
อืมเปิดให้ก็ได้
ก็สะดุดมือ โอ่งก็มันอันนี้นั่นเนี่ยไม่ได้ถ่ายน้ำให้ตีออกกลัวมันล้ม
น้ำ ไม่ใช่เต็มโอ่งหรอบ่
นะ
น้ำไม่ใช่เต็มโอ่งหรอบ่
เต็มแล้วแต่ว่า
น้ำฝนบ่
มัน เป็นลูกเขาไว้เต็ม
อ๋อ
ว่าตัวมันถล่ม
ยายไม่เปิดออกบ้าง เออตาตาตอเบอร์เรื่องหนึ่งกระนงนู้ คิดดีด้วย ให้ไปล้างข้างในไม่ต้องไม่มา
แต่ก่อนใช้น้ำปั๊มไง
อืม
แต่ก่อนใช้น้ำปั๊มมันไม่มีน้ำประปานี่ก็ก็ ทำแบบสบายๆเวลาน้ำฝนมาเราก็
เนี่ยแล้วก็โจรเรียกกระนง
เออเวลาน้ำฝนมาเราก็เข้าไปมัน นะสบายเกินมันเสียดายฟืน ก็ต้องออกมาใช้ฟืนข้างนอกสบายเกิน
อืม
ออกมาใช้ฟืน
เงินที่เราติดอันนี้ก็ไว้อย่างนี้เลย
ไว้อย่างนี้
ฉลาดเจ้าติด
สบายเกิน ไม่ถ้าเราต้มไหมถ้าเรา ต้มไหมต้มอะไรนานๆเราก็ใช้ฟืนแหละใช้แก๊ส หาตังค์ที่ไหนซื้อก็
อืม
ฟืนบ้านเราเยอะแยะ
อืม คงเวียนนากำลัง ปืนหรอกเนาะ
อืม
คน
ฟืนบ้านเราไม่อดเราก็ใช้ฟืนเอา
มาต้ม ต้มน้ำ ต้ม
แบบต้มหน่อไม้ต้ม
ได้หมด
ขี้เหล็กต้มไหมต้มไหมมันต้มนาน
อืม ทำต้มยำทำแกงได้หมด
อืมต้มยำทำแกง
ใช้ไม้
แต่ฟืนให้พวกมันใช้นะมันไม่ยอมปิดหัวแก๊สที่ไหนมันใช้มันไปหมดหรอบ่
อ้าวไม่รู้เลย
แก๊สเนี่ยพอจะเปิดเมื่อกี้เอาอืมแก๊สออกแก๊ส มันแก๊สไปต้มหมดเลย ไปหมดแล้ว อย่างล้างไม่เสร็จดอกอย่างอีกข้างในอีก มีแต่น้ำมันเต็มเลย มีแต่น้ำมัน ได้ลูก
ครับ นี่ครับ
ลูกลูก
นี่จะเป็นตุ่มน้ำ
ต้มน้ำต้มโบราณน้ำโบราณ
น้ำจากฟากฟ้าน้ำฝนเนาะ
เออแต่ก่อนยัง
แล้วต่อเขาก๊อก ก็เอาไปใช้ข้างใน ที่พูดทิ้งกันไว้
อืม
แต่คิดว่าใช้ชีวิตสบายเกิน
สบายเกิน
ก็เลยเปลี่ยนไหม
ใช่ไหม
น้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็มา หุงต้มกันอยู่
ก่อนแต่ก่อนก็พอมีอันจะกิน
ครับ
พอมีอันจะกินก็เลยสบาย พอทุกวันนี้ก็ คิดได้
อืม
คิดได้ก็ถอยดีกว่า สบายเกิน ฟืนถ้าเรื่องอย่างนี้แหละเยอะแยะ
ดูครับ ดูแค่กล้ามก็รู้แล้ว <laughs> เป็นมัดๆ <laughs>
ลูกทำบาตรให้เขามีเสียงผู้หญิงมาเรียกแต่เช้า พี่ ทำบุญให้ละ